คณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชน สิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภค วุฒิสภา เร่งคุ้มครองผู้บริโภค ลดปัญหาถูกเอารัดเอาเปรียบ ทั้งปัญหาจากการบังคับใช้กฎหมายภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้าง การสั่งซื้อสินค้าทางออนไลน์ การก่อสร้างอาคารแผงร้านค้าบนทางเท้า ล้วนกระทบต่อประชาชน หลังวิกฤตโควิด -19 ระบาดรอบใหม่ แนวทางช่วยเหลือคุ้มครองผู้บริโภคไม่ให้ถูกเอารัดเอาเปรียบจะหมดไปอย่างไรติดตามพร้อมกันในมองรัฐสภา
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการมองรัฐสภานะครับ กลับมาพบกับผมกวีพันธ์มนตรีวงศ์นะครับ วันนี้สะท้อนการทำงานของวุฒิสมาชิกครับ สวทำงานหลายด้านหลายมุมนอกจากเรื่องของการกลั่นกรองทางด้านนิติบัญญัติเท่านั้นนะครับ และวันนี้คุยเรื่องเกี่ยวกับสิทธิ์ของผู้บริโภค สิทธินั้นแข็งแรงขนาดไหน ใครเป็นคนปกป้อง และถ้ามีการละเมิดสิทธิผู้บริโภค การดำเนินการจะเป็นอย่างไรนะครับ เราจะคุยกับกรรมาธิการสิทธิมนุษยชน สิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภานะครับ ท่านสวจตุรงค์เสริมสุขนะครับสวัสดีครับท่านสวครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นกรรมการสิทธิมนุษยชน สิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภค มีงานอยู่ 3 กรอบใหญ่ๆ ใช่ไหมฮะในกรรมาธิการชุดนี้
ครับ ครับ ใช่ครับ
ครับเป็นชุดที่กินความกว้างขวางเหมือนกันนะ
ต้องบอกว่า คือชีวิตประจำวันของคนเราเนี่ย
ครับ
ตื่นขึ้นมา จนกระทั่ง นอนเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วว่ากิจกรรมอะไรต่างๆทุกวัน ในการดำรงชีวิตประจำวันเนี่ย
ฮะ
เกี่ยวกับคณะกรรมาธิการนี้
ทั้งนั้นเลยเรื่องสิทธิ์เรื่องการ
ทั้งหมดเลย สิทธิใช่
ริดรอนการถูกเอาเปรียบอะไรมันจะเกี่ยวเนื่องไปหมดเลย
กฎหมายรัฐธรรมนูญมันก็สิทธิ์มันก็เสรีภาพ
ครับ
เรื่องสื่อก็เรื่องเสรีภาพ เรื่องการกินอยู่เรื่องบริโภคก็คณะกรรมาธิการนี้
ชุดนี้เช่นเดียวกัน
ฉะนั้นชีวิตของมนุษย์
ครับ
ทั้งหมดที่ดำรงขึ้นมาเนี่ยเกี่ยวกับคณะกรรมาธิการนี้ทั้งหมด
ต้องแบ่งไหมแบ่งว่ามีอนุที่คอยดูแลแต่ละแยกย่อยไปอะไรยังไง
มีอนุแยกย่อยไปด้วย
ครับ
จะมีอนุดูแลเรื่องผู้บริโภค
ครับ ครับ
มีอนุดูแลเรื่องสิทธิเสรีภาพของสื่อ
ครับ
นะครับ เรื่องยุติธรรมอะไรต่างๆเราดูแลหมด
แต่ว่าวันนี้เราก็จะเน้นน้ำหนักไปที่เรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภค
นะครับ ครับ
ซึ่งสมัยนี้ถ้าเกิดเราจะตั้งข้อสังเกตกันสักหน่อยหนึ่งก็คือสมมติเรื่องการค้าการขายแล้วกันนะฮะว่าเรานึกถึงคำว่าคุ้มครองผู้บริโภคเมื่อมีการค้าขายเกิดขึ้น เราสัมผัสว่า มันขายง่ายไงใครก็มีสิทธิ์ขายแล้วเดี๋ยวนี้ การขายผ่านสื่อคือต้องพึ่งคนกลางเนี่ยมันก็ถูกลดทอนเป็นว่าเขาขายด้วยตัวเองได้อะเขาจะ พูดยังไงอะไรอย่างไรก็ได้อีกเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นมันก็จะมีประเด็นที่ว่า ขายแล้วเนี่ย เกินจริงไหมละเมิดสิทธิผู้บริโภคไหมให้คุณตามที่ได้โม้ไว้หรือเปล่าอะไรต่างๆนานามากมายซึ่งวันนี้นะครับอยากจะเปิดโอกาสให้คุณผู้ชมนั้นได้แสดงความคิดเห็นตั้งคำถามเข้ามาว่าท่านเจอเรื่องราวของการละเมิดสิทธิผู้บริโภคท่านซื้อของแล้วไม่ได้ดั่งใจหรือแม้กระทั่งต้นทางคือตอนโฆษณา ยังไม่ได้ซื้อของเขาหรอกแต่ฟังเขาปุ๊บรู้เลยว่า โม้เกินจริงไปมากอะไรอย่างนี้วันนี้เดี๋ยวส่งต่อเข้ามาได้นะครับ <coughs> กรรมาธิการชุดนี้นะฮะ ได้รับเรื่องร้องเรียนหรือมีหน้าที่อย่างไรบ้างเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคครับ
คำว่ากรรมาธิการเนี่ยก็
ครับ
เหมือนทั่วๆไป
ฮะ
คำจำกัดความง่ายๆที่ฟังแล้วเข้าใจแล้วนึกภาพออกก็คือ เราทำหน้าที่ในการสืบสวน
ครับ
สอบสวนหาข้อเท็จจริง เกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้น นะครับ
ฮะ
รวบรวมพยานหลักฐานสอบหาข้อเท็จจริงจากทุกๆคนที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย
ครับ
แล้วเราก็รวบรวมส่งให้ทางสภา ทางสภาก็นำไปประกอบพิจารณา ว่ามันเกี่ยวข้องกับอย่างไรบ้าง
ครับ
นะครับฝ่ายไหนบ้าง
ครับ
ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเรื่องพวกนี้เนี่ย สามารถเปิดเผยให้ประชาชนสามารถติดตามเข้าไปค้นหาได้ ข้อแรกข้อที่สองก็คือ สิ่งที่เราศึกษามาแล้วส่งไปที่สภาเนี่ย ทางรัฐบาลก็จะได้รับรู้รับทราบเรื่องนี้
ครับ
มันก็คือการนำไปสู่การแก้ไขปัญหา
ครับแล้วมีกฎหมายไหมฮะมีกฎหมายที่จะอ้างถึงกฎหมายที่จะต้องคล้ายๆอัปเดตให้มันทันยุคทันสมัยเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคในขณะนี้
มีของขวัญ
มีอะไรนะ
เมื่อไม่นานนี้มีของขวัญ
ของขวัญ
มีของขวัญของคนไทยผม
ครับ
ต้องใช้คำพูดนี้เลยนะฮะ
ครับ
วันนี้เนี่ยเรามีสภาองค์กรผู้บริโภค
ฮะ
คำว่าสภาองค์กรผู้บริโภคเนี่ยสภาฟังดูก็ใหญ่โตนะครับเป็นองค์กรใหญ่โต
ใช่ใช่ใช่
องค์กรของผู้บริโภคก็คือองค์กรของพวกเราเนี่ยของคนไทย
ฮะ
ของมนุษย์ทุกๆคน
ครับ
นะครับจะได้รับการคุ้มครองและดูแล
เป็นยังไงหน้าตาของสภาอะไรนะ
สภาองค์กรผู้บริโภค
สภาองค์กรคุ้มครองผู้บริโภค
ครับ ครับสภาองค์กรผู้บริโภคนะครับคือสภานี้เนี่ยจริงๆนะจะเล่าให้ฟังว่า มันเริ่มตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี 2540 ก็พยายามมีการผลักดันที่จะให้มีสภาขึ้นมา
ครับ อือฮึ
เพื่อที่จะดูแลให้ความคุ้มครองผู้บริโภคในทุกๆเรื่อง
ครับ
ทุกๆด้าน
อืม
แต่ปี 40 รัฐธรรมนูญปี 50 ก็ตกน้ำ ไปไม่ถึงฝั่ง
ครับ
เพิ่งจะมีรัฐธรรมนูญปี 2560 นี่แหละ รัฐธรรมนูญฉบับที่มีคน ติฉินนินทากันแน่กันแหนกันเยอะแยะแต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย
อือฮึ
คลอด เป็นต้นเรื่อง